สวัสดีครับ พบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online 3 ในรายการฟีฟ่าเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเพิ่งเห็นแพ็คนี้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมมันชื่อว่าแพ็ค Lucky ตำนานใหม่ซื้อ 2 แถม 2 นะ <laughs> เดี๋ยวนี้มันมาเป็นชุดแล้วครับมันไม่ได้มาเป็นกล่องแล้วนะครับผมมันบอกว่าของที่ได้เนี่ยจะเป็น Lucky New World Legend 2 ชิ้นกับ Lucky New World Legend 2 ชิ้น ผมก็งงนะ <laughs> เราไปดูดีกว่าว่าจริงๆมันได้อะไรนะครับนี่เลยครับผมจากที่ผมหาดูในเว็บนะเรียงขึ้นไปเลยครับผมได้เงิน15ล้านนะสุ่มได้นะสุ่มได้เงิน15ล้านเงิน20ล้านครับคัดนักเตะ300ชื่อ PLP นะครับคัดนักเตะ200ชื่อ PLP คัดนักเตะ100ชื่อ LP นักเตะ5ชื่อ PLP นะครับ top 50นะครับผมรวมตำนาน World Best นะครับ top 10รวมตำนาน World Best การ์ดตำนาน1ใบหรือว่าจะเป็นการ์ดตำนานใหม่1ใบนะครับผมเป็นการ์ดตำนานใหม่10ใช่ไหม New 10มันเขียนอย่างนี้ <laughs> ใน1แพ็คนะครับผมก็จะมี4ชิ้นด้วยกันนะครับถ้าหาร100บาทเนี่ยก็ตกไปกล่องละ25บาทใช่ไหม เราก็แบบรวมๆเนี่ยรวมๆเงินเลยดีกว่าว่าแพ็คเนี่ยผมว่าควรจะได้สัก50ล้าน50ล้านขึ้นไปถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับคุ้มโอเคละอย่างเงี้ย ครับผมก็จัดมาให้ตามที่บอกเลยนะครับ1ชุดครับผม4กล่องนะแต่ผมเห็นอะไรแปลกๆคัดนักเตะ200ชื่อมันมี2อันน่ะมันไม่มี300อ่ะ สงสัยเขาจะผิดพลาดบางอย่างนะครับผิดพลาดบางอย่างไม่ว่ากันไม่ว่ากันลุยกันเลยดีกว่าครับ4กล่องนี้มันมีอะไรมั่งก็อยากรู้เหมือนกันนะ <laughs> มาเปิดลวดไปเลยครับเปิดลวดไม่ forward แล้วกันนะครับผมไปทีละใบแล้วกันนะครับ15ล้านครับล่างสุดเลยนะเว้ยโอ้ 20 ล้านอยากได้การ์ดครับอยากได้การ์ด การ์ดมาหน่อยโอ้โหคัดนักเตะ300ชื่อ <laughs> แล้วอยู่ตรงนี้200ดูดิโอ้300ชื่อ โอ้4กล่องนี่มันช่าง <laughs> ได้มาแล้วครับตุนไว้35ล้านแล้วครับเปิดการ์ดอีก2ใบนี่ผมคิดว่าผมต้องได้ อย่างต่ำๆได้สัก20ล้านนะครับได้สัก20ล้านอย่างต่ำๆเลยโอเคครับเปิดกันเลยลุยกันเลย <laughs> มันจะมาไหมวะเนี่ยมาใบแรก โห300ชื่อมันยากอ่ะมันยากมากเลยอ่ะลวดเลยดีกว่านะครับลวดเลยดีกว่ามาฮึบอึบ15ล้านโอ้โห19ล้านโอ้โห2ใบโอ้กล่องนี้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงๆคือรวมๆนะครับนักเตะที่ได้35ล้านยังไม่หักภาษีกับเงินอีก35ล้านนะครับมันก็ดูจะไม่เจ๊งเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ของดีๆนี่สิ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับผมมาตีบวกกันหน่อยนะครับผมก็เป็น ID ผมเองนะหลายๆคนบอกว่าพี่ตีบวก ID พี่มั่งดิพี่ทำ ID คนอื่นแหกมาเยอะอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยบอกว่าลองตี ID ผมดูนะครับผมมาบวก8เลยครับตัวนี้ผมเปิดได้จากแลกเชลนะครับบัตแลนนะตัวเดิมเนี่ยผมก็ได้บัตแลนบวก7เหมือนกันนะตีบวกแหกนะครับแล้วก็กู้คืนได้บวก0ด้วยนะก็ไม่อยากตีเท่าไหร่หรอกอยากจะเก็บไว้เฉยๆนะครับ <laughs> แต่ว่าคนเขาขอมาลุยเลยครับจัดให้เลยครับมา7บวก3นะครับขึ้นบวก800กว่าล้านครับผมตัวนี้จริงๆก็เอาต่ำนอกได้นะ <laughs> มาก็จะขอให้ใครโชคดีเดี๋ยวขอให้ผมโชคดีอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> มา ลุยเลยครับมาบวก8บัตแลน บวก8บวก8มา ขอให้มีแสงมาจบสวยๆจบสวยๆมา โอ้ มันไม่มาหรอกมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยอะ <laughs> โอ้
ตัวเดิมเนี่ย ผมก็ได้บัตแลนบวก7เหมือนกันนะ ตีบวกแหกนะครับ แล้วก็กู้คืนได้บวก0ด้วยนะ
กู้ได้บวก0อีกเอาเข้าไปพี่ท่านกู้ใหม่แล้วกันอะกู้ใหม่แล้วกัน <laughs> ดูมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนี่ยโอ้ย กู้ซะ ได้บวก2ครับ <laughs> ไงล่ะ สะใจกันยัง <laughs> แหกอย่างเงี้ย <laughs> ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะหลักๆผมก็มาเปิดกล่องลัคกี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โหได้ล่างๆหมดเลยอ่ะ <laughs> ใครคิดจะซื้อก็เอาไปเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมว่ามันดีหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online 3 รายการ FIFA เต็มข้อต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ